ทริปนี้เรามีชิลหน้าแล้วนะครับ <laughs> คือมันช่วยได้เยอะนะทุกคน ก็เป็นทริปแรกของ จีออโน่ เลยนะที่เดินทางไกลนะครับ เหนียวไม่เหนียวก็เดี๋ยวรู้กันนะทริปเนี้ยจะผ่านไหมไฟแดงนี้
ไฟแดงอีกแล้วนะครับ นี่ไฟแดงมา 3-4 รอบติดแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย สไลด์โอ้ย เดี๋ยวจะลองเอาลง <laughs> มันน้ำแรงอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเที่ยวโว้ยไบเกอร์นะครับเดี๋ยวทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ ทุ่ม 38 นาทีนะ เพิ่งจะออกกันมาแล้วก็อ้าวลืม reset trip เลยนี่ reset trip ก่อน <laughs> นี่ครับเติมน้ำมันมาเต็มถังเรียบร้อยแล้วก็ reset trip เรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มุ่งหน้าไป นอนที่โคราชกันก่อนนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ยิงรวดเดียวถึงนะครับ อาจจะวิ่ง แค่จากกรุงเทพเนี่ยไปถึงโคราชก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกันต่อนะทริปนี้ก็มากัน3คัน4คนครับ มีผมก็ จีออโน่ 160 นะอัพมาแล้วแล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็น ADV 160 แล้วก็ Forza 350 นะครับ คืนนี้ก็ ไปเรื่อยๆนะไม่ได้ รีบอะไรนะครับ บึงกาฬนี่ผมอยากไปนานแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนนิมิตรใหม่นะ ตอนนี้เราออกมาสู่ถนนพหลโยธินแล้วนะครับ แถวยาวครับ คืนนี้ ปลายทางอยู่ที่โคราชนะ นี่ครับทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะ แต่ยังไม่แรงมากนะ <laughs> บอกแล้วมาล่าท้าฝนกันเลยทริปนี้ ข่าวว่าพายุเข้าครับแต่ก็ไม่กลัวนะ ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะครับตรงนี้นี่ฝนน่าจะตกหนักไปรอบนึงแล้วนะ เพราะว่าถนน เปียกแบบว่าเปียกเปียกเลยครับ ตอนนี้เข้าปากช่องแล้วนะครับทุกคน อยากจะบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นมาก <laughs> รู้สึกว่ามันเย็นจนถึงขั้นหนาวเลยนะ ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด130 กิโลแล้วนะครับน้ำมันเหลือ2ขีดนะ ต้องรีบเร่งหน่อย <laughs> ขี่อยู่ข้างพี่รถพ่วงนี่ ขี่เรื่อยๆไม่ได้นะครับ ต้องรีบเร่งแซงให้เร็วเลย เดี๋ยวเขามองไม่เห็นเรานะ เพราะจุดบอดมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราแวะปั๊มกันก่อนนะ พอดีแหละน้ำมันเหลือ1ขีดพอดี1ขีดนี่ยังไม่กระพริบนะครับ วิ่งมา140กิโล เติมน้ำมันให้เต็มถังครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางอีกครั้งนะครับเมื่อคืนมา แวะนอนที่ไหนนะเนี่ย <laughs> โรงแรมฟ้าพาวฝนนะเมื่อคืนฝนตกตลอดนะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ไปครับ ในช่วงนี้ถนนฝั่งซ้ายมีน้ำท่วมด้วยนะครับ ตลอดเลยนะท่วมยาวๆเลยนะครับเนี่ย อากาศดีนะครับตอนนี้ เย็นๆไม่ร้อนแดดยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับมีเมฆฝน เยอะเลยนะ <laughs> คาดว่าเราน่าจะโดนฝนกันทั้งทริปนะครับทริปนี้ตั้งชื่อว่าทริปลุยฝนเลยหรือกันลุยตั้งแต่เมื่อคืนนะ โอ้โหสนุกเลยชุ่มฉ่ำกันเลย นี่วันนี้ลืมบอกเลยทริปนี้เรามีชิลหน้าแล้วนะครับ <laughs> สั่งมา จากแอปส้ม พอมีเนี่ยคือมันช่วยได้เยอะนะทุกคน เวลาเราขี่รถเร็วๆนะครับลมมันจะไม่ค่อยตีตัวเราเยอะ มันก็จะมีลมที่ผ่านรูนี้มาเนี่ยมือผมรอดได้นะแล้วก็ลมข้างบนมันจะขึ้นไปทางหมวก คือตัวเรามันจะไม่ได้โดนลมตีเยอะนะครับขับรถมันก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะถ้ามันไม่โดนลมตีเยอะ ดีเลยครับ ขี่รถ สบายขึ้นเยอะ ปกตินี่โอ้โหต้องคอยเกร็งมือเพราะว่าลมมันตีตัวเต็มๆนะ ตอนนี้ไม่ต้อง เกร็งเลยขี่แบบสบายๆเนี่ยขี่แล้วว่า feel คล้ายๆกับขี่ฟอร์ซ่าเลยอ่ะ เพราะมันลมมันไม่ได้ตีตัวเยอะนะครับ ไปครับเดินทางกันต่อยังไม่ได้เติมน้ำมันนะ ไม่มี E20 ครับพอดีรถผมจูน E20 มานะ ก็ไปกันเรื่อยเดี๋ยวจะมีปตท.อีก ประมาณ5โลนะครับเท่าที่ดูอยู่เมื่อกี้นะมี E20 จัดไป แวะพักสักแป๊บ พอดีน้ำมันกระพริบด้วยแหละ
นี่ครับ แวะเติมกาแฟกัน แล้วเดี๋ยวไป หาข้าวกินเลย จะได้ยิงยาวทีเดียวเลยนะครับ รู้สึกว่าเปิดแมปดูเมื่อกี้มีการทำถนนด้วยนะ100 กว่าโล GPS บอกว่า2 ชั่วโมงกว่า <laughs> งงเลย100 กว่าโลเองนะเป็น2 ชั่วโมงกว่าเลยเหรอ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ สมาชิก
ไปครับเดินทาง มีพักยาวเลยนะ ตอนนี้ 9:30 แล้วครับ จากตรงนี้นี่อีก 412 กิโลนะ GPS บอกว่าเราจะไปถึงกันตอนเย็นเลยอะ <laughs> นี่ครับวิ่งถนนหมายเลข2อีกยาวๆเลยนะ ข้างหน้าเมฆฝน เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ตอนนี้คือมีแดดออกอยู่นะครับแต่อากาศไม่ได้ร้อนนะ ช่วงนี้ลมแรงมากครับ ลมแบบว่า มาซ้ายมาขวาเลยนะ <laughs> ยิ่งไปเรื่อยๆลมยิ่งแรง ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด390 กิโลเลยนะครับ จากปั๊มแรกนะ เหลือระยะทางอีก320 กิโลนะครับ ที่เราจะถึงจุดแรกที่เราจะไปกันนะ นี่นะครับ GPS บอกว่าเราจะถึงตอน 4:22 แล้วนะตอนนี้ ไฟแดงอีกแล้วนะครับ นี่ไฟแดงมา 3-4 รอบติดแล้วนะ แถวๆนี้นี่แยกเยอะนะ เมื่อกี้บ้านไผ่อันนี้บ้านเกิ้ง ติดอีกแล้วครับ <laughs> ทำไมไฟแดงเยอะจังวะ ติดทุกแดงเลยอะ ไฟแดงเยอะ อยากกินผักบุ้งเฉย เดี๋ยวเจอฝนแล้วเนี่ย และแล้วเราก็มาเจอไฟแดงอีกแล้วอ๋อพาเลี้ยวพาเลี้ยว เลี้ยวเลี่ยงไฟแดง ข้างในก็มีไฟแดงเหมือนกัน โอ้โห ข้างหน้ามืดมากครับ สงสัยจะไม่รอดแน่ๆโดนแน่ๆฝนข้างหน้าเนี่ย แล้วเราก็มาติดไฟแดงกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับ เดี๋ยวข้างหน้านี่ว่าไฟแดงอีกนะ ไฟแดงอีกนะข้างหน้านู่นน่ะ <laughs> ไฟแดงโคตรเยอะเลย นี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ ถังที่4ของผมนะ เดี๋ยวพักสัก5นาทีครับ ถังที่420ครับ ไม่เต็มหรอก เดี๋ยวไป พักสัก5นาทีนะ
ไปครับเดินทางกันต่อ ลุย อีก200กว่าๆนะ นี่ครับจากตรงนี้อีก282กิโลนะ บอกว่าจะพัก5นาทีนะที่ไหนได้พักไปเกือบครึ่งชั่วโมง ผม reset trip ก่อน trip B reset trip B นี่ศูนย์แล้วดูดิว่าถังนี้จะวิ่งไปกี่กิโลนะ เติมไป120ตอนนี้ 11:35 นาทีนะครับ ขยันแดงซะด้วยเขียวพอดีโอเครู้เรื่อง แดดออกแต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับพอรถวิ่งเนี่ยมันก็จะเย็นๆหน่อยนะ แล้วก็เป็นทริปแรกของ จีออโน่ เลยนะที่เดินทางไกลนะครับ เหนียวไม่เหนียวก็เดี๋ยวรู้กันนะทริปเนี้ย ก่อนออกมาก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย แต่ดูตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะยัง ขับปกติ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถสตาร์ทติดปกติ
ไฟแดงอีกแล้วครับทุกคนครับ สุดยอดจริงๆ แยกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไร แยกอะไรเหล่านาดีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไฟแดงเยอะครับขอนแก่น ออกมาจากปั๊มนี่เจอ3ไฟแดงแล้วนะ เนี่ยเพิ่งออกมา8กิโลเนี่ย เจอ3ไฟแดงแล้วจะผ่านไหมไฟแดงนี้ อย่าเพิ่งแดงนะ ใจเย็นๆนะเฮ้ย อย่าเพิ่งแดง <laughs> ลุ้นโอ้ยสบายอีก40กว่าวิ ผ่านแน่ๆ ให้มันรอดแบบนี้บ้างสิ ยอด เอ้ย <laughs> แล้วก็มาติดข้างหน้าต่อ <laughs> โอ้โห มันเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยออกจากปั๊มมา15กิโลดูไฟแดงโคตรเยอะ ยาวตรงยาวเป็นลูกคลื่นเลยเนี่ย สวยอยู่นะครับถ้าเป็นกลางคืนนี่เปิดไฟนี่น่าจะสวยอยู่นะ เนี่ยครับ หลุดจากเมืองมาได้สักทีนะครับ ข้างดีเลยไฟแดงไม่มีนะ <laughs> เนี่ยได้ขี่กันยาวๆแล้วครับเมื่อกี้เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดนะ ไปครับอีก258กิโล จากตรงนี้นะ ยาวๆทำเวลาไม่ได้เลยเมื่อกี้ติดไฟแดงกันเยอะจัด สวยมาก ตรงแยกนี้เราเลี้ยวขวานะครับ แยกน้ำค้อง ไป กาฬสินธุ์132สกล170
โอ้น้ำแดงเชียร์ ไม่รู้ว่าเรียกว่าแม่น้ำอะไรนะครับแต่แถวนี้คือแถวอะไรนะ กุมภวาปี ไปครับเดี๋ยวเราเติมน้ำมันอีกหนึ่งรอบ จริงๆผมเหลืออีก2ขีดแหละแต่เติมไปเลย พอจากปั๊มนั้นวิ่งมาแค่105กิโลเองนะเนี่ย หนึ่งถังผมน่าจะวิ่งได้140-150โลครับ
นี่ดูในแผนที่ฝั่งซ้ายนี่เหมือนเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่าง ครับไปครับใกล้ถึงเต็มทีแล้ว มาแล้วฝนมารอต้อนรับแล้วครับ มืดมาก อย่านะ ให้ถึงก่อนหน้าโอ้โห เยอะแยะไปหมด นี่เราอยู่ถนน2350เนี่ยครับวิวสองข้างทางเป็นทุ่งนานะ รอดฝนไหมเนี่ยทุกคน น่าจะโดนแหละฝนนะไม่รู้ว่าจะโดนเมื่อไหร่นะ นี่นะครับระวัง สิ่งที่เราต้องระวังเนี่ย พวกน้องหมาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย เดาใจเขาไม่ถูกนะ ไม่รู้เขาจะวิ่งมาตัดหน้าเราหรือเปล่า
ตอนนี้เราไปกันที่บึงโขงหลงก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวจะไปที่สะพานหิน น้ำตกชายแนว ตอนนี้มันบ่าย 3:30แล้วครับ เพราะว่าที่พักเรา อยู่แถวแถวไหนก็ไม่รู้ <laughs> แถวแถวแม่น้ำโขงครับ เผื่อเวลาไม่ทันนี่ก็ จากปั๊มแรกจนถึงตรงนี้นี่626กิโลแล้วนะ ครับอีก84กิโลถึงบึงโขงหลงนะครับ สะพานหินเอาไว้ก่อนนะถ้าเวลาไม่ทันก็คงไม่ได้เข้านะครับ แต่ถ้าทันก็อาจจะแวะเข้าไปดูนะ ท้องฟ้าโปร่งๆนะ ดูเหมือนไม่น่าจะมีฝนนะวันเนี้ย เหมือนโชคดียังไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> ดูดิแต่ว่า ไม่มีอ่ะไม่ค่อยมีเมฆฝนนะข้างบน ดีเลย <laughs> ยืนขี่ <laughs> ไม่ได้อะไรนะมันเมื่อย <laughs> ยืนขี่เชียร์ นี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงนี้นะ ไปบึงโขงหลง
เนี่ยเข้า2026ครับ ไปครับอีก37กิโลครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ หน้าแมปเหลืออีก11กิโลนะ เนี่ยแต่ในป้ายบึงโขงหลง3กิโลผมก็ไม่รู้ว่าแมปเนี่ยมันปักไปตรงไหนนะ แต่บึงเขาน่าจะใหญ่อยู่ครับ โอ้เตะบอลกันด้วย สนามแฉะเชียว ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไป ไปดูกันว่าน้ำจะเยอะไหม เมื่อกี้เห็นมันมีอะไรนะหาดคำสมบูรณ์อะไรนี่แหละครับ น่าจะอยู่ในส่วนของ บึงโขงหลงนี่แหละ คนเรามาถึงกันแล้วโหน้ำเยอะว่ะ โอ้มีร้านอาหารเยอะเลยนะครับ ร้านอาหารเยอะมาก เนี่ยครับเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วไอ้ฝายน้ำล้นนะ รถน่าจะเยอะ นี่ครับ นี่ทุกคนเรามาถึงกันแล้วฝายน้ำล้นบึงโขงหลง นะจ๊ะ <laughs> มันล้นเยอะไปเปล่าวะ อุ้ยน้ำโคตรเยอะเลย
คุณคิดว่า รถอย่างคุณเนี่ย มันจะเอนดูโรได้ไหม
น่าจะไม่เอาลงดีกว่า <laughs> เสียวว่ะ
เออน้ำมันแรงนะ
น้ำแรงน้ำมันเยอะมากนู่นมีคนเล่นน้ำอยู่ใต้สะพานด้วย
แสดงว่ามีที่นั่นหรือเปล่า คือลงไปแล้วไปได้เมื่อไหร่ โดนน้ำพัดร่วงไปนี่
ใช่กลัวนะกลัวมันจะล่วงมาเดี๋ยว
ค่างม ค่ายกรถกลับกรุงเทพ
น้ำมันแรงอ่ะ
ค่าซ่อมเครื่อง
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ จอดรถก่อนครับ น้ำแรงมากนะ ไปครับ ตอนนี้ ดูจากสภาพแล้ว ไม่กล้ารถลง <laughs> แต่ไหนๆก็มาถึงแล้วนะ
มาดูน้ำก่อน
เดี๋ยวจะต้องเดินลงไปเองก็แหละพอรถไม่กล้าลงแล้วกลัวน้ำเข้าสายพานนะเดี๋ยวมันจะ มีปัญหา ดูน้ำดูความแรงของน้ำด้วยอ่ะ
มีรถ
นี่ครับ ดู น้ำโคตรแรง โอ้ยโอ้ย สไลด์โอ้ย นี่ ไงวะเนี่ยดูดิ เขาเอารถลงมาล้างกันนะ เดินอยู่ยังเป๋เลยเนี่ย เขามา ดักปลานะ อ่ะ เฮ้ยน้ำแรงอยู่นะ
แต่มันไม่มีตะไคร่นะ
มันไม่ลื่น
น่าจะได้
มันไม่ลื่นเดี๋ยวจะลองเอาลง <laughs> ก็น้ำแรงอ่ะ หรือจะลองเอาลงยังไงดี ทุกคนดู ยังไงดีครับ เอาลงดีไหม <laughs> นี่ครับ จุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดยอดนิยมนะ ฝายน้ำล้น ยอดนิยมเรื่องอะไร ก็อย่างที่เห็นเลยครับ <laughs> ก็จะมี ชาวบ้านคนพื้นที่หรือแม้แต่กระทั่งคนนอกพื้นที่นะก็จะเอารถมาจอดล้างกันแถวๆเนี้ยครับ แต่เมื่อกี้จากที่สอบถามก็ น้ำอ่ะ มันไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับช่วงหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำไหลผ่านนะตรงนี้ แต่ช่วงนี้ก็น้ำก็จะเยอะหน่อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำแรงมาก ไม่กล้าเอามอไซค์ลงนะครับ กลัวไหลกิ้งไปเรียบร้อยนะ นี่ครับสำหรับใครที่ไม่กล้าลง ตรงนี้นะ เขาจะมีนี่ตรงนี้ มาได้เฉพาะ มอไซค์นะครับ เขาก็จะทำ สะพานปูนนะ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือ บึงโขงหลง บึงโคตรใหญ่อะ
นี่ครับวิถีของเรา <laughs> เราไม่ลงนะเราอยู่ข้างบนก็ได้ครับ สบายอยู่แล้ว โดด <laughs> น้องขำเลยไม่ยอมโดด ลงไปเดี๋ยวสายพานมันฟรีนะ น้ำมันสูงนักแข้งอ่ะ
ครับบึงกว้างมากเลยนะครับเพราะว่าโอ้โห ไกลมากครับไปไกลมากเลยนะครับ ถามคนพื้นที่มาเขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะเพราะว่าที่เนี่ย ช่วงหน้าร้อนเขาจะมีเหมือนหาดทรายอ่ะอยู่แถวๆเนี้ยแล้วก็จะมีบ้านพัก ร้านอาหาร เพราะน้ำมันจะลดแล้วหาดทรายมันจะโผล่ ที่นี่แสดงว่าเที่ยวกันทั้งปีอะครับ ลุงแกบอกว่านี่ขนาดน้ำลดลงนะ ตอนแรกนี่เขาไม่ให้รถลงกันเลยครับรถกระบะก็ไม่ให้ลงนะ เพราะว่ารถมันน้ำมันแรงรถมันถีบออก ข้างๆออกมาเลยนะลงไปนู่นเลยครับบอกต้องไปยกกันขึ้นมา เนี่ย ใหญ่โตสวยนะที่นี่ใครผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้ครับ มาช่วงหน้าร้อนก็มันจะมีผมเห็นป้ายอยู่หาดทรายอะไรสักอย่างชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วไปครับ เข้าที่พักกันดีกว่า